สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนมาฟังนิยายกัน ป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อ ชื่อเล่น หรือว่านามสกุลของตัวละครไปพ้องกับท่านผู้ใด ป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้นแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ มาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ รักฤาลวง ตอนที่ สิบเจ็ด การเลี้ยงลูกตามลำพังตัวคนเดียว มันเหนื่อยนัก เชต้องตื่นกลางดึกทุกครั้งที่ลูกร้อง ทุกครั้งที่ลูกหิว ทุกครั้งที่ลูกเปียกและไม่สบายตัว บางทีก็ไม่รู้ว่า บางทีก็ไม่รู้ว่าลูกร้องเพราะอะไร หิวหรือเจ็บปวด หลายต่อหลายครั้งที่เชร้องไห้ไปกับลูกด้วย บางทีเหมือนกับว่าไมโรสจะรู้ว่าทำให้แม่เจ็บปวด เป็นห่วงและกังวล เด็กหญิงก็จะหยุดร้อง ทุกครั้งที่พาลูกไปฉีดวัคซีน เชจะร้องไห้ไปกับลูก สงสารลูก คงจะเจ็บ บางครั้งไม่ใช่แค่เข็มเดียว สองถึงสาม เข็มเลยก็มี ลูกจะร้องแค่แป๊บเดียวก็หยุด แต่เชจะร้องนานกว่าลูก เชชอบพาลูกไปเดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาว หิมะจะตก แต่ไมโรสเกิดที่นี่ก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม เหมือนเด็กอเมริกันคนอื่นๆ บางทีถ้าหนาวจัดๆ ก็ไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า ไปเจอกับเด็กๆในวัยเดียวกัน เชมีความสุขที่เห็นลูกยิ้ม และร่าเริงมีความสุข ทำไมไม่กลับพร้อมกันวะ จะได้มีเพื่อนเดินทาง อีกไม่ถึงเดือนฉันก็จะกลับแล้ว จิรพงษ์หันไปคุยกับเพื่อนรักที่กำลังจะเดินทางกลับเมืองไทย เออน่า อีกไม่กี่วันนายก็จะตามกลับแล้ว จะมาวอนอยู่ทำไม ทำยังกับไม่เคยอยู่คนเดียว แล้วนายเราจะรีบกลับไปทำไม เรียนจบก็พักผ่อนสิวะ รีบกลับไปแต่งงานหรืออย่างไรกัน พอพูดถึงเรื่องแต่งงาน เพื่อนรักก็ทำหน้าไม่พอใจขึ้นมาทันที อย่าพูดอย่างนั้นอีกนะจี นายก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ภาสกรตอบกลับด้วยสีหน้าไม่พอใจ รู้นา แค่แซวเล่นๆ ว่าแต่จะรีบกลับไปทำไม มีอะไรที่เมืองไทยวะ จะไปหาเช บางที เชอาจจะกลับไปอยู่กับแม่ที่กรุงเทพแล้วก็ได้ ภาสกรพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ทำให้เพื่อนสนิทต้องส่ายหน้าน้อยๆ เวลาผ่านไปปีกว่าๆ ไม่ได้ลบเลือนบางสิ่งบางอย่างไปจากหัวใจของเพื่อนรักเลยหรืออย่างไรกันนะงั้นก็ขอให้นายโชคดีถ้าเจอเชแล้วก็อย่าลืมส่งข่าวด้วยก็แล้วกัน แน่นอนอยู่แล้วเจอครั้งนี้จะไม่ปล่อยให้ไปไหนอีกแล้วจะมัดไว้เลยไม่เชื่อคอยดูสิ ภาสกรพูดด้วยสีหน้าหมายมั่นเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวตกเครื่องบินว่ะขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วฉันจะโทรไปหาที่บ้านนะภาสกรกอดเพื่อนรักก่อนที่จะผละเดินเข้าไปข้างใน ไมโรสอายุได้หกเดือนกว่าแล้วเชยังต้องไปทำงานและไปเรียนตามปกติ เวลาไปทำงานเชก็เอาไมโรสไปเลี้ยงด้วยและฝากเอาไว้ที่ศูนย์ถ้าเชจะต้องไปเรียนนี่คือเหตุผลที่เชเลือกที่จะทำงานที่ศูนย์เลี้ยงเด็กแห่งนี้เรียกได้ว่าได้อยู่กับลูกเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันหยุดเชพาลูกสาวไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าไมโรสดูมีความสุขมากที่ถูกเข็นผ่านไปตามทางเดินดูความสวยงามของร้านรวงสองข้างทางที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายพลันสายตาพลันสายตาของเชก็เหลือบเห็นตู้โทรศัพท์สาธารณะและความคิดบางอย่างก็แวบขึ้นมา ไมโรส ไมโรสว่ามามิควรที่จะโทรไปหาลุงจีหรือเปล่าคะเชก้มลงถามลูกน้อยที่นั่งอยู่ในรถเข็นเสียงอ้อแอ้กับรอยยิ้มที่ตอบกลับมาไม่รู้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่เชคิดว่าลูกสาวเห็นด้วยกับตัวเองเป็นอันว่าตกลงนะลูกมามิจะโทรไปหาลุงจีเผื่อว่าโชคดีเราจะไปเจอกับลุงจีกันนะคะ เชจูบลูกน้อยก่อนที่จะยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาหยอดเงินเหรียญลงไปกดหมายเลขโทรศัพท์ปลายทางด้วยมือที่สั่นน้อยๆกับใจที่เต้นแรงราวกับเสียงกรองรัวนี่หล่อนตื่นเต้นขนาดนี้เชียวหรือคงจะเป็นเพราะว่ากว่าปีแล้วที่ไม่ได้ติดต่อก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดา เชให้เหตุผลกับตัวเองครับผมจิรพงษ์ครับ เสียงของปลายสายที่รับโทรศัพท์ทำเอาคนโทรน้ำตาซึม ฮัลโหลฮัลโหลเสียงย้ำมาตามสายเมื่อไม่ได้รับคำตอบเชรวบรวมสติก่อนที่จะพูดออกไป หวัดดีค่ะพี่จีไม่แน่ใจว่าเสียงที่เปล่งออกไปนั่นคือเสียงของตัวเองหรือเปล่า เชเชใช่ไหมเสียงของจิรพงษ์ที่ตะโกนกลับมาบ่งบอกถึงอาการตื่นเต้นดีใจอย่างระงับไว้ไม่อยู่เช เช ค่ะพี่จีเชเองค่ะพี่จีอยู่คนเดียวใช่ไหมคะครับพี่อยู่คนเดียวพาดกลับเมืองไทยไปตั้งสามอาทิตย์แล้วพี่กับพาดเรียนจบแล้วครับเชอยู่ที่ไหนน่ะ เมื่อไหร่พี่จีจะกลับเมืองไทยคะ เชไม่ได้ตอบคำถามของเขา อีกห้าวันครับ ตอนนี้กำลังรอบริษัทที่นิวยอร์กมารับของไปลงเรือ ส่งกลับเมืองไทยอยู่ครับ แล้วจะบินวันไหนคะ วันที่ยี่สิบห้าครับ งั้นวันที่ยี่สิบสี่ว่างไหมคะ เชจะไปหาค่ะ เชจะมาหาพี่จริงๆหรือครับ ปลายสายถามกลับมาอย่างยินดี ค่ะ แต่พี่จีสัญญาก่อนนะคะว่าจะไม่หักหลังเช ขอสัญญาก่อนค่ะ ได้ครับพี่สัญญา วันที่ยี่สิบสี่เจอกันค่ะ ตอนห้าโมงเย็นที่ร้านไทยร้านเดิมนะคะ ได้ครับ ว่าแต่เชอยู่ที่ไหน รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วง พาดมันเหมือนคนบ้าเลยทีเดียว นึกว่ามันจะเรียนไม่จบแล้วซะอีก ถ้ามันรู้ว่าเชยังอยู่ที่นี่ มันคงยังไม่กลับเมืองไทย นี่มันคิดว่าจะกลับไปหาเชที่เมืองไทยนะเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะพี่จี แล้วเชจะไปเจอตามนัดค่ะ แต่ขออย่างเดียว อย่าบอกใครว่าจะมาเจอเชนะคะ ถ้าเชรู้ว่าพี่จีหักหลัง เราจะไม่เจอกันอีกเลย สวัสดีค่ะพี่จี วางหูโทรศัพท์แล้ว เชก็ก้มลงคุยกับลูกน้อย เราจะไปเจอลุงจีกันนะคะ ก่อนที่ลุงจีจะกลับเมืองไทย ไมโรส อยากเจอลุงจีหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ คำตอบจากลูกน้อยทำให้เชหัวเราะ พร้อมกับก้มลงจูบที่แก้มเนียนเบาๆอย่างแสนรัก คุณจริยาพรสังเกตชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ด้วยความไม่เข้าใจนักว่าเพื่อนสนิทของลูกสาวพาเขามาที่นี่ทำไมกัน นี่พี่ภาสกรค่ะ เป็นเพื่อนของพี่จี พี่ชายของจัน เพิ่งจะกลับมาจากอเมริกา อยากมาถามข่าวคราวของเชค่ะคุณน้า จันทนาเพื่อนสนิทของลูกสาวกล่าวแนะนำ รู้จักกับเชหรือคะ คุณจริยาพรถามกลับ พร้อมกับแอบสำรวจชายหนุ่มไปด้วย หน้าตาท่าทางสุภาพดี แต่ดูออกจะเศร้าๆ เขามาชอบลูกสาวของนางหรือเปล่า ครับ ผมเคยเจอเชตอนที่ไปอยู่ด้วยกับนายจีครับ แต่ว่าหลังจากที่เชย้ายไปแล้ว ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ผมก็คิดว่าเชกลับมาเมืองไทยแล้วเสียอีก ยังหรอกค่ะ ตอนนี้เขากำลังเรียนด้วย ทำงานด้วย เห็นบอกว่ามีความสุขดี เชทำงานอะไรหรือคะคุณน้า เนี่ย จันน้อยใจจะแย่ เชไม่ได้ติดต่อจันมาตั้งนานแล้วค่ะ อย่าน้อยใจไปเลยค่ะ ทั้งเรียนทั้งทำงานหาเงิน เชคงจะไม่มีเวลาจริงๆ กับน้าตอนนี้ก็คุยกันทางอีเมลเท่านั้น โห ขนาดนั้นเลยหรือคะ ใช่แล้วค่ะ เชไม่เคยเอาเงินที่อยู่ในบัญชีไปใช้เลย นอกจากจ่ายค่าเรียนเท่านั้น เขาบอกว่าเขาหาเงินได้เป็นค่าใช้จ่าย น้าไม่แปลกใจหรอกค่ะ เด็กอเมริกันก็จะเป็นแบบนี้ หาเงินเรียนเอง มีเวลาก็ทำแต่งาน เพื่อที่จะเก็บเงินไว้เรียนตอนเปิดเทอม เห็นเชบอกว่าทำงานที่ห้องสมุด แล้วก็ศูนย์เลี้ยงเด็กโรงเรียนอนุบาลค่ะ แต่ก่อนทำงานร้านอาหารด้วย แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว เชต้องทำงานเยอะขนาดนั้นหรือคะ จ้ะแต่เชบอกว่ามีความสุขดีนะก็เลยไม่ได้ว่าอะไรแล้วคุณภาสกรแล้วคะเรียนจบหรือยังคะ ครับผมเรียนจบแล้วเพิ่งจะกลับมาได้ไม่กี่วันเองครับอ้าวแล้วพี่ชายของหนูจันละจ๊ะ พี่จีก็จบแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่กลับมากำลังรอส่งของลงเรือจะกลับสิ้นเดือนนี้ค่ะ ดีจังเลยเรียนจบกันแล้วเชของน้ายังอีกหลายปีพูดไปก็เก็บรายละเอียดของคนที่อยู่ตรงหน้าไปด้วย และถึงแม้ว่าแขกจะล่ำลาไปแล้วแต่คุณจริยาพรก็ยังไม่หายสงสัยในการมาของคนทั้งสองลูกสาวเท่านั้นที่จะเป็นคนตอบได้ เชขับรถออกจากบ้านตอนบ่ายสองโมงหลังจากที่ลูกสาวตัวน้อยนอนหลับเต็มอิ่มแล้วไมโรสอารมณ์ดีมากเชเปิดเพลงเบาๆให้ลูกฟังอดยิ้มไม่ได้เมื่อได้ยินเสียงลูกสาวตัวน้อยส่งเสียงอ้อแอตลอดทางคงจะชอบร้องเพลงสังเกตได้ว่าเวลาที่เปิดเพลงลูกสาวจะทำเสียงคลอไปกับเสียงเพลงทุกที เราจะไปหาลุงจีกันนะคะลุงจีเป็นพี่ชายของเพื่อนมามีและเป็นพี่ชายที่แสนดีของมามีด้วยมามีอยากให้ลุงจีเห็นหนูก่อนที่จะกลับเมืองไทยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอลุงจีอีกนานเลยล่ะค่ะมามีคิดว่าลุงจีต้องตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เห็นไมโรสแต่หนูต้องเป็นเด็กดีของมามีนะคะไม่ร้องไห้โยเยได้ไหมคะเพราะว่าจะทำให้ลุงจีตกใจค่ะเชพูดกับลูกสาวตัวน้อยแล้วก็อดที่จะหัวเราะกับความคิดของตัวเองไม่ได้ พี่จีจะทำสีหน้าอย่างไรนะถ้าเห็นไมโรสคงจะเป็นตกใจมากกว่าอะไรทั้งหมด เชไปถึงร้านอาหารมองผ่านกระจกเข้าไปก็เห็นว่าคนที่หล่อนนัดนั่งรออยู่แล้วเขานั่งหันหลังให้กับประตูรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่บนใบหน้าสวยหวานนั้นทันทีเชไม่รอช้ารีบหิ้วตะกร้าลูกเดินเข้าไปในร้านไปยืนอยู่ตรงหน้าเขาหวัดดีค่ะพี่จี บอกสวัสดีพร้อมกับวางตะกร้าไว้บนเก้าอี้ก่อนจะหันไปยกมือไหว้คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าแล้วก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาน้อยๆเมื่อเห็นคนตรงหน้าตาโตค้างอยู่อย่างนั้น มองหล่อนสลับกับมองร่างน้อยๆในตะกร้า ดวงตาคู่นั้นของเขาเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมา เชปล่อยให้คนตรงหน้าได้มีเวลาปรับสภาพจิตใจก่อนจะนั่งลงข้างๆตะกร้าของลูกปลดสายรัดแล้วก็อุ้มร่างน้อยออกมาจากตะกร้ามองไปทางจิรพงษ์ที่กำลังนั่งหน้าเหลอหลาอยู่เชยิ้มให้กับคนตรงหน้าเล็กน้อยหมายความว่าไงครับเนี่ยเขาถามออกมาราวกับละเมอพี่จีคะ โอเคหรือเปล่าคะ ว้า ไมโรส สงสัยเราคงมาผิดที่แล้วละมั้งคะเนี่ย ให้เชแนะนำดีกว่านะคะพี่จี จะได้หายมึน นี่ไมโรสค่ะ ลูกสาวของเชเอง อายุได้หกเดือนกับอีกแปดวันค่ะ ไมโรส สวัสดีลุงจีก่อนสิคะ เชพูดกับลูกสาว พร้อมกับยกมือของลูกทั้งสองข้างขึ้น ทำท่าไหว้ แม่หนูยิ้มเหงือกบานทีเดียว เช ทำได้ไง จิรพงษ์เพิ่งจะหาเสียงของตัวเองเจอ ทำอะไรคะ มีลูกเนี่ยหรือคะ ถามแล้วก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ ดูตัวเองสิ ผอมหัวโตแล้ว แต่ลูกสาวอ้วนจ้ำม่ำทีเดียว ดูก็รู้ว่าเป็นลูกใคร เหมือนพ่ออย่างกับแกะ เชหนีเพราะเรื่องนี้เองหรือ จิรพงษ์แทบอยากจะจับร่างบอบบางที่กำลังยิ้มอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ มาเขย่าถามให้รู้เรื่อง ว่าหล่อนทำอย่างนี้ได้อย่างไรกัน พี่จีสั่งอาหารนานแล้วหรือคะ เชไม่ได้สนใจกับคำถามของเขา แต่สนใจกับอาหารที่พนักงานกำลังยกมาวางที่โต๊ะมากกว่า พลางก้มลงไปคุยกับลูกสาว ให้ลุงจีอุ้มหน่อยนะคะไมโรส ว่าแล้ว หล่อนก็ส่งลูกสาวข้ามโต๊ะไปให้เขา จิรพงษ์รับมาอุ้มอย่างเก้เก้กังกัง อย่าให้หลุดมือนะคะ เช ยังเป็นเชคนเดิมอยู่หรือเปล่า แล้วนี่กินอะไรมั่งหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าป้อนแต่ลูก ทำได้ไงกัน ไม่บอกพี่สักคำ ไม่ไว้ใจพี่ใช่ไหม เขาถามหล่อนด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ แล้วก็หันไปยิ้มให้กับร่างในอ้อมแขน เชไม่มีทางออกค่ะ และก็ไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนด้วย มันก็แค่นั้นเอง ตอนนี้เชมีความสุขกับลูกมากๆ เรามีกันและกันค่ะ แล้วเชยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ เชยังไม่ได้ตอบคำถาม แต่กลับบอกว่า ส่งไมโรสมาเถอะค่ะ พี่จีกินไปได้เลยนะคะ จิรพงษ์ส่งไมโรสกลับคืนให้กับมารดา เด็กหญิงยิ้มร่ารับอ้อมกอดนั้นอย่างสดใส เขามองเห็นความสุขของสองแม่ลูกแล้ว ก็อดคิดถึงเพื่อนสนิทของตัวเองไม่ได้ เพื่อนรักของเขาจะทำอย่างไร ถ้ารู้ว่าลูกเมียยังลำบากอยู่ที่นี่ เชก็ลงเรียนไปเรื่อยๆ เรียนแบบคนทำงาน ไม่ได้เรียนแบบนักเรียนค่ะ เพราะเชต้องทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วย แต่เชก็มีความสุขดีนะคะ คำตอบของคนตรงหน้าทำให้จิรพงษ์กลับมาสนใจในเรื่องที่กำลังสนทนากันอยู่ แล้วค่าใช้จ่ายเพียงพออยู่หรือ ค่ะ ตอนท้องอ่อนๆ เชทำงานหลายที่ ทั้งร้านอาหาร ห้องสมุด และศูนย์รับเลี้ยงเด็ก ช่วยขับรถรับส่งนักเรียนบ้าง ก็ได้เงินพิเศษด้วย เชก็เก็บได้เยอะอยู่ค่ะ มีค่าใช้จ่ายเพียงพอสองคนแม่ลูก ตอนนี้เชแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลย มันไม่จำเป็นแล้ว ซื้อแต่ให้ลูก แต่ก็ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายอะไร เชอยู่ได้ค่ะ เช พี่ทนไม่ได้หรอกนะ ที่เห็นเชลำบากอย่างนี้ อย่าคิดนะคะว่าจะบอกเขา เชไม่ได้ลำบากอะไรหรอกค่ะ มีความสุขกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป ลูกคือชีวิตของเช และก็ไม่เคยคิดที่จะผูกมัดใครด้วย แต่ว่าเชยังอ่อนนัก พลาดเพราะคิดว่ารักเขา และคิดว่าเขาก็รักเราเช่นกัน แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ มันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ต้องอยู่กับปัจจุบันมากกว่า เชคิดว่าพี่จีกลับเมืองไทยไปแล้วเสียอีก ลองโทรมาเดาๆ แต่ก็โชคดีที่เจอ พี่จีก็เลยมีโอกาสได้เจอหลาน พี่จีกินไปได้เลยนะคะ เชขอป้อนนมลูกก่อนค่ะ เชวางลูกลงในตะกร้า รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย ล้วงขวดนมออกมาจากกระเป๋าสัมภาระ เอานมใส่ปากให้ แม่หนูน้อยก็ตั้งหน้าตั้งตาดูดจวบจวบ แป๊บเดียวก็หมดขวด พร้อมกับหลับปุ๋ยไปในทันที จิรพงษ์อดยิ้มให้กับภาพที่เห็นไม่ได้ แล้วก็นึกเสียดายที่ไม่ได้เอากล้องติดมือมาด้วย ไม่อย่างนั้นเขาจะถ่ายรูปให้เพื่อนรักดูเสียหน่อย เชไม่ต้องการให้พี่จี บอกว่าเจอเชกับลูกที่นี่ เชไม่ต้องการความสงสารจากใคร จบตอนไปแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมาค่ะ กลับมาพบกับป้าดาในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ